เทคนิคการขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน หญิงสาวออฟฟิศคนหนึ่ง เธอทำงานทางด้านคอมพิวเตอร์ เธอมักจะมีปัญหาเสมอ เธอไม่เข้าใจหรือว่าทำไปแล้วเกิดติดขัดในงานที่เธอทำ เธอจะขอให้เพื่อนร่วมงานช่วยมาหาเธอหน่อย มาแก้ปัญหาให้เธอ ใหม่ๆก็เดินมาดูแล้วมา มาช่วยแนะนำให้ หาวิธีการแก้ปัญหาให้ บางครั้งก็ใช้เวลาสั้นนิดเดียว แต่บางครั้งก็ใช้เวลานาน จนกระทั่ง และหลายครั้งเข้าเขาก็ไม่พอใจ แต่เธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะงานมีปัญหามาก เธอไม่ค่อยเข้าใจ เธอเป็นคนใหม่ที่มาทำงานในที่แห่งนี้ มีหลายคนแนะนำเธอว่าหากเธอต้องการขอความช่วยเหลือ เธอควรจะลุกจากโต๊ะและเดินไปหาเพื่อนร่วมงานคนนั้น เล่าปัญหาให้ฟัง และขอให้เขาเข้ามาช่วยดูงานให้ เพราะปัญหาบางอย่าง จากการที่เขาฟังเรา เขาก็สามารถที่จะแนะนำเราได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเดินมาหาเราที่โต๊ะ เธอก็ได้เรียนรู้ว่าการที่เราจะขอความช่วยเหลือจากใคร เราจะต้องดูว่าเขาสะดวกหรือเปล่า และบางทีการใช้คำพูดของเธออาจจะเป็นอุปสรรค เพราะว่าการที่เธอคิดว่าสนิทกันเลยใช้คำพูดที่ห้วนๆสั้นๆว่ามาช่วยตรงนี้หน่อย หรือว่าโบกมือเรียกเขา มาช่วยตรงนี้หน่อย มาช่วยดูหน่อย ไม่รู้ปัญหาเกิดจากอะไร เธอลืมนึกไปว่าคนอื่นเขาก็มีงานของเขาที่จะต้องทำเหมือนกัน ย่อมจะสร้างความหงุดหงิดให้อีกฝ่ายหนึ่ง เป็นธรรมดา แต่หากเธอเปลี่ยนคำพูดว่าขออภัยนะ พอดีงานเร่งด่วน ช่วยมาดูตรงนี้ให้หน่อยว่ามันเกิดจากปัญหาอะไร เพราะงานในคอมพิวเตอร์ไม่สามารถที่จะยกไปให้เขาดูได้ ในที่ทำงานที่ทำงานอย่างจริงจัง หลายคนจะเป็นคนที่เคร่งเครียดและมีความเคร่งขรึมอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นการใช้คำพูดในที่ทำงานจึงถือเป็นสิ่งสำคัญ ต่อให้การปฏิสัมพันธ์ที่เหมือนไม่สลักสำคัญ แต่ถ้าใส่ใจเล็กๆน้อยๆ ก็จะทำให้บรรยากาศของที่ทำงานดีขึ้นได้ ตัวอย่างเช่น เวลาถูกใครสักคนไหว้วานให้ทำงาน ที่มีคนมาพูดกับเราด้วยคำพูดว่า ขออภัยที่มารบกวนเวลายุ่งๆนะครับ พอจะขอเวลาสักหน่อยได้ไหม พอดีมีเรื่องอยากจะให้ช่วย ด้วยคำพูดที่แสดงถึงความใส่ใจของอีกฝ่าย ทำให้จิตใจเราอ่อนลง และเกิดความรู้สึกอยากจะฟังคำขอของอีกฝ่ายขึ้นมาว่า ถ้านิดหน่อยเราก็ได้ การพูดกับผู้อื่น หรือการขอร้องให้ทำงานเป็นสิ่งปกติในสถานที่ทำงาน เพราะอย่างนั้นบางคนจึงใช้คำพูดที่ฟังดูห้วนๆ ไปโดยไม่รู้ตัว แต่ยิ่งเป็นการปฏิสัมพันธ์ที่เหมือนไม่มีความสำคัญนี่แหละ ความใส่ใจยิ่งสำคัญ เพราะที่ทำงานเป็นสถานที่มีความตึงเครียดอยู่แล้ว ด้วยเหตุนี้การใส่ใจคำพูดของใครบางคนในที่ทำงาน สามารถช่วยให้ผู้คนที่กำลังทำงานอยู่รู้สึกผ่อนคลาย หรือทำให้บรรยากาศในที่ทำงานดีขึ้นได้ เวลาพูดกับใครในที่ทำงาน เพียงแค่มีถ้อยคำแทรกก่อนเข้าเรื่องว่าขอเวลาสักนิดได้ไหม เท่านี้ก็จะทำให้ความประทับใจที่มีต่อตัวคุณดีขึ้นมากทีเดียว แม้ในการปฏิสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆในการทำงานก็ต้องใส่ใจเรื่องคำพูดด้วยนะคะ